สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่ นาที Bitcoin ตอนนี้ทะลุขึ้นมา แปดพันสองร้อย เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ท่าทีของ Bitcoin จะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็ มา ติดตามในช่วงแกะรอยกราฟนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ช่วยบอกต่อกันด้วยนะครับ ช่องของเราจะได้เติบโตกันไปในอนาคตนะครับผม ครับผมก็มาสู่ช่วง แกะรอยกราฟนะครับ ตอนที่กำลังอัดกันอยู่นี่ก็ พุ่งทะยานขึ้นมาที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูท่าทางจะฉุดไม่อยู่นะฮะ เรามาดูนะครับว่าว่าความความเป็นมาเป็นไปนะครับ มันจะไปถึงไหนนะครับ มันจะไปถึงไหนแล้วมันจะย่อตรงจุดไหนนะ ควรจะย่อตรงจุดไหนแล้วก็ควรจะไปต่อถึงจุดไหนนะครับ แล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Day เนี่ย ขึ้นมาอยู่บริเวณโซนอ่า Overbought เนี่ย มันจะส่งผล จะส่งผลให้นะครับ มีการร่วงเลยไหม มีการร่วงหรือเปล่านะครับผม เรามาเข้าสู่เนื้อหาสาระที่ที่นะครับเพื่อนๆเราคอยกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับคลื่นของอ ที่เรามองกันมานะครับ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ เรามองกันมาเป็นชุดของ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย นะฮะซึ่งก็ยังก็ยังยืนยันในในมุมเดิมนะครับว่าชุดนี้นะครับก็เป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย นะครับ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าคำถามของเราคือไอ้ไอ้ตัว x เนี่ยมันจบตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ แต่ พอพอพอ ไล่เรียงกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ชุดที่ลงมาตรงนี้นะครับ มีความเป็นไปได้ที่ลงมาเป็นห้าคลื่นนะครับ ถ้าลงมาเป็นห้าคลื่นน่ะคือมันจะจบตรงนี้ พอจบตรงนี้มันจะส่งผลให้ชุดเนี้ย ที่ขึ้นมาจะเป็น เอ บี ซี และจะมีการย่อตัวในจุดนะครับ จุดบริเวณนะครับ resistance แถวเนี้ยครับเนี่ยครับ บริเวณ resistance แถวเนี้ยก็คือประมาณ แปดพันสี่ร้อย ที่ผมมองไว้นะครับ เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปต่อนะครับ เรามาซูมตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมลองลอง ซูมเข้าไปดู คือประเด็นคือเราต้องการรู้ว่าจุด correction ที่แท้จริงของไอ้ชุด ชุดเนี้ย ชุดที่เป็น x เนี่ยมันจบตรงไหนนะฮะเพราะว่าถ้าเราหาจุดที่มันจบไม่ได้ เรามัน มันไปต่อมันก็ฟันธงลำบากนะ พอเรามามองไล่เรียงกันจริงๆ ตัวนี้ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็น หนึ่งนะแล้วขึ้นมาตัวนี้เป็นลักษณะของ ซิกแซก ซิกแซกยังไงครับ ขึ้นมาตัวนี้เป็น หนึ่ง แล้ว A B C แล้วขึ้นมาตรงนี้อีก ห้า คลื่น เป็น สอง แล้วชุดเนี้ยที่ลงมาเนี่ย ชุดเนี้ยที่ลงมาเนี่ยนะครับ มองว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของ สาม นะครับ แล้วขึ้นมาตรงนี้ A B C นะฮะ A B C ตรงนี้เป็น สี่ แล้วชุดเนี้ยลงเป็น ending diagonal เป็น ending ending diagonal เป็น ขึ้น ห้า นะฮะ เพื่อยืนยันนะครับ ผมก็เลยเข้ามาดูซูมดูในอ่า time frame สิบห้า นาทีดูนะครับ คือที่เรากลับมาไล่เรียงตรงนี้เพื่อที่จะนะครับเพื่อที่จะหานะครับว่า จุด ต่อไปที่เรากำลังมองตามไปเนี่ยมันมันมันควรไปถึงไหนนะครับเพราะว่าถ้า อย่างที่บอกครับถ้าถ้าจุดเริ่มต้นมัน จุดเริ่มต้นมันไม่ชัดเจนเนี่ยเราก็จะไปต่อลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นมุมมองตรงนี้ ผมมองว่ามันค่อนข้างชัดนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยครับ มันขึ้นมาเป็น A นะครับ A B C ตรงนี้เป็นชุด correction นะครับแล้วก็ A B C ตรงนี้คือเป็นขึ้นสี่ของของไอ้ชุดชุดเนี้ยนะครับ แล้วตัวนี้ลงมาเป็น A B C แล้วก็ขึ้นมาคือเป็น หนึ่ง สองเนี่ย สาม สี่ ห้าเนี่ย คือเป็นชุดนะครับ เป็นชุด ending diagonal ของคลื่น x นะฮะ ทำไมต้องมาไล่เรียงก็เพราะว่าเนี่ยครับคือเราต้องหาคำตอบว่ามัน มันควรจะอยู่ตรงจุดไหนแล้ว ถ้าเราหาคำตอบไม่ได้เนี่ยมันมันไปต่อลำบากคือที่เมื่อกี้ที่เราพิจารณากันคือตรงจุดนี้นะครับตรงจุด x เนี่ยนะครับนะครับไอ้ตรงนี้ผมลบออกเพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองตัวนี้นะครับคือตอนแรก คือเราพยายามมองหาว่าตัวนี้จะเป็น A แล้วก็ขึ้นขึ้น B เป็น strong B ซึ่งจริงๆมันถ้ามันหลุดขึ้นไปขนาดนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ลงเป็น A ขึ้น B ตรงนี้แล้วก็ลง C ตรงนี้ คือ C ตรงนี้ลงมาตรงนี้เป็นห้าคลื่นนะครับ ถ้าซูมดูสิบห้านาทีน่าจะน่าจะค่อนข้างชัดเจนเพราะฉะนั้น x ก็จะมาจบตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าจบตรงนี้แล้วเราก็ไปต่อได้นะครับไปต่อยังไงครับชุดที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นหนึ่ง นะก็คือเป็นเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามก็คือเป็น A B C แล้วเมื่อจบผมคาดว่าน่าจะจบที่ แปดพัน สี่ แล้ว correction ลงมานะ เนี่ยถ้าเราถ้าถ้าเรามองจุดตรงนี้นะครับ มันควรจะมันควรจะ correction ตั้งแต่ตั้งแต่แถวแถวแปดพันละ ถ้าถ้าเริ่มจากจาก x ตรงนี้นะ มันจะเป็น เนี่ยหนึ่งสองสามใช่ไหมลงมาตรงนี้แล้วขึ้นมาเป็น ending ตรงตรงชุดเนี้ยนะฮะแล้วควรจะ correction แถวแถวแปดพันละ แต่มันทะลุขึ้นไปแสดงว่านะครับ จุดเนี้ย x มันจบตรงนี้ แล้วชุดขึ้นชุดที่ขึ้นมาที่เรามองกันวันนั้นที่เป็นอ่า ห้า เอ็กซ์ สิบ เนี่ย มันก็เลยส่งผลให้ตัวนี้เป็นหนึ่ง นะครับ ก็คือเป็น A B C แล้วจะเป็น correction ลงมา แล้วขึ้นไป A B C อีกเพื่อไปจบอีกชุดหนึ่ง นะฮะเพื่อจะจบชุด W X Y ชุดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับชุดนี้ จุดที่จะ correction น่าจะเป็นอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย นะฮะซึ่งตอนนี้ขึ้นมา แปดพันสามร้อย เป็นที่เรียบร้อย อืม หรืออาจจะขึ้นไปเป็น impulse เลยได้ไหม ก็ได้นะครับ ก็คือเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า นะฮะแล้วทีเนี้ยมาดูว่าไอ้ไอ้ไอ้ y เนี่ยมันจะจบตรง เก้าพันหนึ่ง ไหมนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันน่าจะจบที่ เก้าพันหนึ่ง นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าแทนที่มันจะจบที่ เก้าพันหนึ่ง นะฮะ แล้ว มันไม่จบ มันกลายเป็น ทะลุ ทะลุตรง เก้าพันหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสที่ตัวนี้จะเป็นคลื่นหนึ่งลงสอง แล้วก็เป็นคลื่นสามนะฮะคลื่นสามก็คือขยายมานี่เลยนะฮะ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะแต่แต่แต่ เป้าที่เรามองกันก็คือมองมองที่ เก้าพันหนึ่ง ก่อนนะครับ ถ้าทะลุ เก้าพันหนึ่ง แล้วแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าตรงนี้นะครับ สิ่งที่ที่ผมคิดอ่ะมันถูกต้องไหมนะครับ มาซูมดูกันนิดหนึ่ง อันนี้คือ คือสี่ชั่วโมงเนาะสี่ชั่วโมง สิ่งที่เรามองกันก็คือตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ แล้ว ตรงนี้เป็นเป็น A B C D นะครับเป็นเป็น triangle ลงมาเพื่อเป็นชุดเชื่อมฮะก็คือหนึ่งลงสองแล้วตอนนี้ขึ้นสามหรือเป็น A B C นะครับ เมื่อจบผมมองว่า แปดพันสี่ร้อย ซึ่งตอนนี้ แปดพันสามร้อย เป็นที่เรียบร้อย อืม น่าสนใจนะครับ คือตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะมาจบ ผมมองว่าจบ แปดพันสี่ร้อย นี่แหละ จบ แปดพันสี่ร้อย นี่แหละ แล้วหลังจากนั้นมันจะ correction ลงมานะฮะ ตอนที่กำลังพูดอยู่นี้ก็ แปดพันสามร้อย เรียบร้อยนะครับ แปดพันสามร้อย เรียบร้อย มีโอกาสที่จะ ทะลุผ่านไปหรือเปล่า ถ้าทะลุผ่านไปก็จะเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ขยายนะ ถ้าถ้าถ้าทะลุผ่านไปชุดนี้ก็จะกลายเป็น impulse แทนนะ จะไม่เป็น A B C แทน ถ้าทะลุผ่านไปตัวนี้ก็จะเป็น impulse ไปเลยนะฮะ ก็คือมองที่ เก้าพัน ได้เลยนะฮะชุดเนี้ยนะฮะ ก็คือเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะเพราะฉะนั้นเป้าอาจจะยาวขึ้นไปถึง เก้าพันเจ็ดร้อย ได้ นะครับอาจจะไปถึง อาจจะไปถึงหมื่นได้นะครับแต่นะครับแต่ อันนี้คือหมายถึงว่าถ้าตัวนี้เป็นหนึ่ง สองแล้วก็ตัวนี้ขยายขึ้นมานะขยายขึ้นสามมาที่ เก้าพัน เลยนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับหรือตัวนี้จะเป็นแบบแบบอ่าชุดชุด W เนี่ยมันควรจะเป็นแบบชุด W ก็คือเป็น A B C แถว แปดพันสี่ร้อย เนี่ยแล้วก็ correction ลงมาสักนิดหนึ่งมาแถวให้ชื่นใจแถว เจ็ดพัน เจ็ดพันสี่ร้อย หรือ หรือนะครับหรือ แปดพัน นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นชุด ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะมันก็ เนี่ย ตรงตรงโซนเนี่ยนะ แปดพันสี่ร้อย นี่ผม คิดว่ามันน่าจะเป็น resistance หลักๆนะครับ ก็คือมันถ้าย่อลงมาที่ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยก็ประมาณ ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะฮะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญว่ามันมันหลุดลงมาถึง ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย ได้เนี่ยก็ ก็จะดีมากเลยนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับก็คือ ก็คือถ้ามันมาหยุดที่ตรงนี้นะครับถ้ามันหยุดที่ แปดพันสี่ร้อย นะฮะคืนนี้ถ้ามันหยุดที่ แปดพันสี่ร้อย แล้วมัน correction ลงมาเนี่ย ชุด correction นะครับก็จะมี แนว แนวรับสำคัญที่ตรงนี้นะครับ สามสิบแปดจุดสอง ใช่ไหม ผมเปลี่ยนให้เป็นสีเหลืองแล้วกันจะได้เห็นชัดๆว่าตัวนี้คือ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็สีฟ้าตรง สีฟ้ามีแล้วนะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามันจบที่ แปดพันสี่ร้อย นะฮะ คือตอนที่เราพูดกันนี้กราฟมันก็วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการย่อพักตัวมั่งอะไรนั่งนะครับ อ่า ก็มีความเป็นไปได้ลักษณะนี้นะครับก็คือ เราก็จะมองว่าถ้ามันมาจบที่ แปดพันสี่ร้อย เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการย่อตัวนะฮะย่อตัวอาจจะเป็น A B C ตรงนี้หรือยาวมาที่ เจ็ดพันสี่ร้อย นะฮะ ก็เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็จะเป็น A B C เพื่อลง x ของชุด y นะครับ เพื่อลง x ของชุดคลื่น y เนี่ยนะครับเมื่อลงจบ correction ชุดนี้จบแล้วนะครับก็จะขึ้นมาที่ประมาณ เก้าพันหนึ่ง นะฮะ แต่ถ้าแต่ถ้ามันไม่ มันทะลุผ่านขึ้นไปเลยนะครับเราก็จะมามองมองตัวนี้เป็น impulse นะครับก็จะเป็นหนึ่ง ลงสองนะครับขึ้นสามนะฮะเพราะฉะนั้นเป้า <coughs> เป้าในชุดของ impulse ในคลื่น y เนี่ย ก็ ก็น่าจะเลยขึ้นไปนะครับ อาจจะถึงอาจจะถึงหมื่นได้นะครับ อาจจะถึงหมื่นได้นะครับ ก็คร่าวๆก็นะครับ เดี๋ยว ลอง อ่ะลองเช็คดูดิ ก็คร่าวถ้าเป็นนะครับ เมื่อกี้เราวัดไปทีหนึ่งแล้วนะ อ่าเรามาดูที่ถ้ามัน extend ขึ้นไป ก็คือเป้าขึ้นสามถ้าสมมติเป็น impulse ชุดนี้เนาะเป้าขึ้นสามก็ แปดพันเก้าร้อย ถึง เก้าพัน นะครับ ขึ้นห้านี่ก็ถ้าถ้ายัง ยังมีแรงซื้อเพิ่มก็น่าจะน่าจะหลักหมื่นได้นะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย ได้ เก้าพันเจ็ดร้อย ถึงหมื่นนะฮะ เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็คือมองเป็นสองมุมมองนะครับ ก็คือเป็น impulse ไปเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเลย หรือเป็น A B C นะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองตรงนี้นะครับ มองกันอย่างนี้นะครับ ผมมอง เป็นสีเหลืองแล้วก็นะครับ เป็นชุด impulse ขึ้นไปเลยนะครับ ก็คือเป็นหนึ่ง ลงสองนะครับ ขึ้นสามเมื่อกี้แถว เก้าพัน ใช่ไหมแล้วก็ลง อ่าแล้วก็ขึ้นไปเลยสัก หมื่นนี่แหละ อ๋อเมื่อกี้ เก้าพัน อยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าขึ้นห้ายังมีแรงต่อนะครับ มันก็จะขึ้นไปประมาณหมื่นนะฮะถ้าชุดนี้ไอชุด Y เนี่ยเป็นเป็น impulse นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มองในทิศทางของการขึ้นเนี่ยเป็นสองมุมมองนะครับ ในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู time frame หนึ่งอ่า one day หน่อย เนี่ยนะครับภาพมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือก็คือจะเป็น A B C เพื่อเป็น Y ชุด Y นะครับ ก็คือ คือแถวๆ แปดพันสี่ร้อย เนี่ย correction ลงมานะครับ แล้วขึ้นมาอีกชุดหนึ่งมาที่ C ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น impulse ใช่ไหม แล้วมาดู อาร์ เอส ไอ นะฮะ อาร์ เอส ไอ ใน daily เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันขึ้นมาเกือบๆจะถึงจุด over overbought ใช่ไหมฮะ ตัวนี้นะครับมันไม่ได้สื่อว่า มันจะ ถูก ถูกเทนะมันมันไม่ได้หมายความว่าตัวนี้จะเป็นเริ่มเป็น hidden เขาเรียกว่าอะไรนะ hidden bear ใช่ไหม hidden bear คือโอเคใน time frame ใหญ่นะมันส่งสัญญาณว่า มันเป็นการเริ่มเริ่มนะครับ เริ่มที่จะ เป็นการพักตัว นั่นหมายความว่าตัวเนี้ยนะครับ มันจะยังคงขึ้นไปได้อีกนะฮะ คือโดยปกติแล้วนะครับ เมื่อเราเห็นลักษณะเนี้ยมันเหมือนจะเกิด hidden bear อยู่ในโซน overbought แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีการพักตัวครับ มันจะแค่มีการพักตัวนะครับ แล้วก็ทำเป็น hidden bull แถวๆเนี้ยนะครับ เมื่อทำเสร็จก็มันจะขึ้นมานะครับ แล้วก็ย่อตัวนะครับ จะยึกยักยึกยักอยู่แถวเนี้ยนะครับ โดยทำทำอ่า อาร์ เอส ไอ ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ แต่ราคาจะยังขึ้นไปได้อีกนะครับ จนกระทั่งเกิด Divergence ตรงปลายคลื่นนะครับ ถึงจะถึงจะยืนยันในการในการลงนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ยังไม่ใช่การลงนะครับ ถ้าถ้าลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการแค่พักตัวนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการย่อตัวเนี่ย จะเป็นการแค่พักตัวนะครับ คือระยะสั้นนะครับ พักตัวนิดนึงนะครับ แล้วขึ้นต่อ ขึ้นต่อจนกระทั่งมันมันทำ divergence ในชุดปลายคลื่นโน่นนะฮะ ถึงจะลงนะครับ โอเคสำหรับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอ่ายังคิดเขาเรียกว่ายังแคลงใจว่ามันมันมันควรจะลง มันควรจะลงนะมันไม่น่าจะลงแล้วนะครับ เพราะว่านะครับถ้าหากว่าเรามองอ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ถ้าหากเราเรามองว่าตัวนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยนะครับ ตัวนี้น่าจะน่าจะ invalid ไปแล้วนะครับ น่าจะโมฆะไปแล้ว เพราะว่านะครับ เพราะว่าความยาวคลื่นนะครับ อ่ะ เรามาดูความยาวคลื่นนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คลื่นสามนะ สมมุติตัวนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยนะ คลื่นสามเนี่ย มันถูก อ่า เขาเรียกว่ายังไง คือมัน มัน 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 invalid ไปแล้ว มันโมฆะไปแล้ว เพราะว่าเนี่ยครับ เพราะว่าคลื่นห้ามันยาว ยาวกว่าคลื่นสามไปแล้ว เพราะว่าคลื่นหนึ่งมันยาวถูกไหม ถ้าตัวนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย คือตัวเนี้ยนะครับโมฆะไปแล้วนะครับ ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มุมมองนี้โมฆะไปแล้ว เพราะว่านะครับ คลื่นสามมันถูก ถูกขึ้นห้าทะลุขึ้นไปแล้ว แล้วก็คลื่นหนึ่งคือมันยาว มันผิดเงื่อนไขไปเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้แยกกันชัดเจนนะครับ ว่าตัวนี้หนึ่งชุดนะครับ ตัวตัวคลื่นตรงนี้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้กำลังขึ้นอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแยกกันชัดเจนนะครับ confirm ในการขึ้นนะครับ มองถึง เก้าพัน ถึง หมื่น นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เราจะพูดเรื่องอ่าเปิดตำรากันไหมอ่ะเปิดตำรากันหน่อยก็ได้นะครับอ่ะ สำหรับช่วงเปิดตำรานะครับ เปิดตำราในช่วงนี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราพูดกันเรื่อง diagonal นะครับ diagonal กับ triangle จะมีความแตกต่างกันนะครับ คือที่ผมบอกเพื่อนๆว่าไอ้ตัว zigzag เนี่ยนะครับ ไอ้ตัวชุด collective เนี่ยนะฮะชุด เอ บี ซี เนี่ยมันจะเป็นมันจะตัวชุดของมันเนี่ยมันจะเป็น diagonal ไม่ได้นะครับ แต่มันเป็น triangle ได้นะครับ triangle กับ diagonal เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ โดย diagonal เนี่ย โอเคแหละนะครับ มันมีซีรีส์คลื่นย่อยสามทั้งหมดเหมือนกัน หรือ ห้า สาม ห้า สาม ห้า ก็ได้บางตำรานะครับ ย้ำนะครับบางตำรานะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเห็นกันก็คือ สาม หมดนะฮะ มันมันเหมือนกันกับ triangle triangle ก็ สาม หมดนะครับ แต่ diagonal นะครับคลื่นสองกับคลื่นสี่เนี่ยมันเป็น zigzag นะฮะมันต้องเป็น zigzag เท่านั้นนะครับ และก็เป็นเทรนนะฮะ เป็นเทรนนะครับ ส่วน อ่า triangle เนี่ย triangle เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเทรนนะครับ มันจะนะครับ การเคลื่อนตัวของมันนะครับ มันจะอยู่ในในบริบทของการ sideway นะครับ ก็คือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นบริบทของการ sideway นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ อ่ะ ก็คือเนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ จะเป็น A B C D E สังเกตข้างบนนะครับ มันจะ มันจะ มันจะตั้งฉากใช่ไหมครับ มันจะ มันจะไม่ เฉียงขึ้นเพื่อเป็นเทรนนะครับ คือมันก็อาจจะขึ้นได้นะครับ แต่ใน ในบางกรณีนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วครับ มันก็จะวิ่งกันอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น sideway ออกข้างมาอย่างเงี้ยนะครับ หรือลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ก็คือ ก็คืออ่าด้านล่างอาจจะตั้งฉากได้อย่างเงี้ยครับ A B C D E อย่างเงี้ยนะครับ หรือ อาจจะเป็นลักษณะการตั้งฉากแบบนี้นะครับ A B C D E นะครับ แล้วก็ชุดชุดอ่าขึ้นขึ้นสองกับขึ้นสี่เนี่ยนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ คือเอาง่ายๆนะครับ ถ้ามันถ้ามันเฉียงขึ้นนะครับ ในสมมุติอ่าในชุดของการที่จะขึ้นเนี่ยนะครับ อ่ามันเฉียงขึ้นลักษณะเนี้ยนะครับ มันจะเป็นเป็นการบ่งบอกว่ามันเป็นเทรนด์นะครับ ก็อนุมานได้ว่ามันเป็น diagonal นะฮะ แล้วก็มาดูคลื่นซีรีส์คลื่นสองกับคลื่นสี่เป็นซิกแซกนะครับ แล้วก็จะอนุมานได้ว่าแล้วดีกรีมันก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะอนุมานได้ว่าเป็นอ่า เป็น diagonal นะครับ เพื่อเป็น leading หรือ ending diagonal นะครับ ส่วน triangle เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ ซีรีส์คลื่นย่อยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคลื่นสองกับคลื่นสี่เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการ sideway ออกข้างนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงเปิดตำราเอาไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆหลายคนที่กำลังลุ้นว่า Bitcoin จะไปถึงไหน ก็คงจะนั่งลุ้นกันอยู่ตอนนี้ แปดพันสี่ร้อย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะวิ่งขึ้นนะครับ ปะทะแนวต้านที่ผมมองไว้นะครับ ถ้านะครับจุดเนี้ยนะครับ ลงมานะครับเป็นชุด correction ลงมาเนี่ย ก็ก็ ก็น่าจะเป็นตามที่ที่เราพูดคุยกันนะครับ จริงๆ อยากจะซูมเข้าไปดูนะ แต่ว่าวิดีโอยาวไปนิดนึงละ เดี๋ยวเรามา ติดตามกันใน BitcoinScripture แล้วกันนะครับแฟนเพจนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ